ความรักอ่ะมันคือความอุดมสมบูรณ์ในตัวของมัน ความรักเป็น value เป็นค่านิยมตัวหนึ่งนะคะเขาคือปัจจุบันขณะ ความรักของปีที่แล้วกับความรักของปีนี้ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลินเลยเรียกเขาว่าเป็นปัจจุบันขณะ และเป็นความจริง เรารักใครเราปลอมไม่ได้ เราอาจจะโกหกเก่ง แต่พอเราเจอคนที่รักปั๊บเราโกหกไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็มีความจริงแท้คำว่า authentic อะเหมือนตอนลินอยู่กับแอมแล้วแบบเป็นตัวเองทันทีอะไรอย่างเงี้ยคำว่า authentic มันสำคัญอย่างนี้มันคำนี้มันเข้าใจยากขออธิบาย เขาบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว trauma น้อยหรือไม่มี trauma คือผู้หญิงที่เป็น bitch คือถ้าเกิดว่าคุณสามีอนุญาตให้ภรรยาเป็นตัวเองเอาเสียงดังเหรอเออเออพูดแบบอดทนนิดนึงอดทนฟังนิดนึงอะไรเงี้ยได้หรือแบบขี้บ่นอาจจะมีภรรยาขี้บ่นภรรยาแบบจุกจิกจู้จี้อะไรเงี้ยคือถ้าอนุญาตให้เขาเป็นแบบตัวเองอะ trauma เขาจะน้อยและชีวิตครอบครัวในระยะยาวอะมันจะมีความสุขกว่า กับผู้หญิงที่เป็นเด็กดีผัวสั่งอะไรทำไม่เคยขอร้องความช่วยเหลืออะไรเงี้ยแบบทำให้ทุกอย่างเก่งทุกอย่าง พอทำได้ทุกอย่างทั้งหมดแล้วสามีทำอะไรกูอยู่เฉยๆก็แล้วกัน
ฉันต้องทำอะไรล่ะ
<laughs> คือไป
ก็ไม่นีละไงไม่นีชีวิตคู่ละจะอยู่ทำไม
ใช่ มันจะไม่นีซึ่งกันนะคะมันกระทบในระยะยาวแล้วผู้หญิงที่เป็นเด็กดีตลอดเวลา ไม่ show up อารมณ์หรือความจริงแท้ของตัวเองอะเครียดเพราะว่าแค่ทำงานก็เครียดแล้ว
จะระเบิดออกมา
แล้วถ้าอยู่ในบ้านยังเป็นตัวเองไม่ได้อีกก็เขาไม่เหลือพื้นที่ที่เป็นตัวเองแล้ว
เออใช่แล้ว
แต่สำหรับผู้หญิงที่พูดจาเรียบร้อยน่ารักอยู่ไม่ต้องโวยวายอยู่น่ารักอย่างนั้นแล้วดี
ถ้าเขาเป็นตัวเขานั่นคือตัวเขา
ถ้าเขาเป็นตัวเขา yes นะคะ
อ่าอ่าอ่า
ความรักเป็นความสว่างเหมือนมีคนมีความหวังอะเห็นแสงสว่างอยู่รำไรก็ยังโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันมีทางออกในชีวิตนะคะ
โฮป
มันเป็นเรื่องของพลังงาน มันเป็นเรื่องของชีวิตอะมันมีความหมาย มันมีคุณค่ามันอะไร มันรู้สึกมีชีวิตชีวานะ
อืม
คนความรักนึกถึงตอน puppy love ของตัวเองออกนั้น มันจะแบบพลังมันมาเฉยเลย แล้วก็ความรักเป็นความอิสระ ทีนี้คุณเป็นคนที่รักเป็นไหม มีความสามารถในการรักหรือเปล่า คนเราเนี่ยไม่เคยถูกสอนเรื่องทักษะของความรักก็เลยรัก แต่รักไม่เป็น จะรักเป็นต้องรู้จัก2อย่างนี้นะคะ 1. Give 2. Receive การให้และการรับ การให้แปลว่าอะไรทุกคน อันนี้ไปหาข้อมูลมาแล้วสิ่งที่ลินค้นพบเพิ่งรู้ไม่นานมานี้แล้วตื่นเต้นมากเราก็เลยรู้สึกว่ามุมมองในความรักเปลี่ยนไป ความสมบูรณ์ของการให้คือการไปได้แค่ครึ่งทาง ไม่ว่า you จะมีมากขนาดไหน you ไปได้สุดทางแค่ครึ่งทาง Giving is only halfway กฎของการให้คืออะไร you ต้องมีก่อน you ไม่มี you ไปให้เขาได้ยังไงไม่ได้
อืม
2 เวลา you ให้อะไรใครไป you ไปได้แค่ครึ่งทางแปลว่าอะไร ให้เสร็จแล้วช่างแม่ง เข้าใจคำนี้ไหมพ่อแม่ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วอ่ะไม่ต้องไปสนใจว่าลูกเขาอ่ะจะเรียนดีไม่ดี เขาจะคุ้มค่าเทอมไหมคือถ้าเราเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุด เราทำทุกอย่าง part ของเราดีแล้วอ่ะ do your best and let go นี่คือการให้เอาเป็น skill ที่ไม่ค่อยมีใครสอนในชีวิตนะ เพราะว่าอะไรเวลาในชีวิตเรามีคนมาให้เราก็จะแบบมันมาพร้อมความคาดหวัง มันมาพร้อมภาระบางอย่าง มันมาพร้อมปลายทางผลลัพธ์ที่เขาอยากได้เวลาคนเขาแบบ input แล้วเขาอยากเห็น output การรับก็คือการ fulfill การให้อ่ะเส้นทางมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้แล้วมันได้แค่ครึ่งทาง คุณทำมือมันอย่างนี้คุณให้
อ่ะมา
คนรับต้องไปทำอย่างนี้ ไปแปะมือด้วยนะคะ
อ่า
ถ้าคนรับใหม่นี้เขาเรียก fulfillment ก็คือเติมเต็มการให้ เขาดีใจแล้ว เพราะเรารับ
อ่า ค่ะ
แล้วรับด้วยอะไรสูงสุดของการรับคือ gratitude ขอบคุณค่ะ คนชอบคิดว่าเวลารับเสร็จปั๊บต้องคืนกลับไป100เท่าเล่นใหญ่เล่นโตต้องให้คืนนะคะ
ให้คืนให้คืน
ขอบคุณค่ะ รับมาแล้วขอบคุณค่ะ ก็คือถามว่ามีคนที่ต้องการ something in return ไหมแน่นอน แต่เขาอาจจะไม่รู้จักการให้ที่ complete อะไรอย่างเงี้ย การให้ใน definition ของคำว่าให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นธรรมชาติมนุษย์ค่ะ จะบอกว่า gratitude หรือการขอบคุณนะมันสวยงามยังไง คนเราอ่ะมนุษย์เราอ่ะอารมณ์และความรู้สึกมันมีเขาเรียกว่า frequency หรือความคลื่นความถี่ของอารมณ์อยู่ เรามาดูกันว่าความรักอะอยู่ช่องไหน
500
ความรักอะมันอยู่ที่ 500 มันคือคลื่นขั้นสูง แต่ gratitude อะการขอบคุณนะคะ การสำนึกในบุญคุณอะ
แค่ คือ 300
คือ 540 เห็นป่าวว่าเวลา you fulfill แล้วอะ love มัน up ขึ้นไปอีก
ใหญ่ ใหญ่กว่า love อีกนะ
มันขึ้นไปที่ joy ก็อันนี้เป็นเรื่องของงานวิจัย research นะคะ
โอ้
back up นะคะ ไม่ได้พูดโม้ว่าโอ๊ยขอบคุณแล้วจะมีความสุขมากขึ้นเบาไปไม่ได้ เขาบอกให้เราทำอะไรขอบคุณทุกวันขอบคุณเรื่องดีๆในชีวิตทุกวันคือสิ่งนี้ แล้วทุกครั้งที่เราอะยกระดับความรู้สึกและอารมณ์ของเรา เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพราะคลื่นความถี่เราอยู่ในความสุข